น้ำทะเลนะครับ ตรงนี้เราจะเดินมาเลาะชายหาดมามาทางฝั่งชายหาดลับนะครับ บนเกาะล้านนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ทางทางนั้นก็จะมองเห็นพัทยานะครับ นี่ครับชายหาดลับนะครับ ฝั่งนี้ จะเป็นเหมือนกับ รูปพญานาคนะครับ หรืออะไรสักอย่างนะครับ ขึ้นมาจากทะเลนะครับ ทางอยู่ทางด้านนี้นะครับ ครับ เป็นเหมือนกับ พญานาคนะครับ เหมือนกับเศียรพญานาคลอยขึ้นมานะครับ มุดขึ้นมาจากทะเลนะครับนี่ครับ ครับ เป็นมาเศียรพญานาคโผล่ขึ้นมาจาก ทะเลนะครับ ดูในกล้องเห็นชัดหรือเปล่านะครับ เด่นมากนะครับ เป็นมาเศียรพญานาคขึ้นมาจากทะเลนะครับ ส่วนเลยทางเศียรพญานาคไปจะเป็น เป็นชายหาดลับนะครับ ไม่ค่อยมีคนมานะครับ นี่มากับพี่น้องที่มาจากฝั่งพม่ากับ ฝั่งสหรัฐนะครับ อัด อัดวีโอไปลง YouTube ไว้เนี่ย หาด อากาศดีมากนะครับ ครับอากาศสวยมากครับนี้น้ำซัดขึ้นมาเป็นจังหวะคลื่นนะครับ ที่ไพเราะเพราะพริ้งนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ มาเกือบสิบรอบฝั่งทางด้านนี้ยังไม่เคยมานะครับ เลยแวะมานะครับไปเดินมาดูเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศดีมากครับผม นี่ครับท้องทะเลอันแสนกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคล้ายๆหินเหล็กไหลนะครับหรือเป็นขี้เหล็กไหลหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่คล้ายมากเลยนะครับ เป็นเกล็ดดำๆนี่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับเนี่ยครับ อยู่ตามโขดหินนะครับ เหมือนมากเลยนะครับหรือเป็นคราบน้ำมันอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ที่ติดอยู่ตรงที่เป็นคล้ายๆหินคล้ายๆเศียรพญานาคนะครับ นะครับ เป็นคราบน้ำมันหรืออะไรเราก็ไม่ทราบนะครับ กลับเลยอ่ะ